ก่อนจะไป awake tier สิบอะเอา tier เก้าให้รอดก่อนนะเราต้องแบบสวัสดี ไอ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก่อนให้มันแบบญาติดีกับเรา มันจะได้ไม่ทำให้มาเราแตกมาเลยครับ ไอ้เหี้ยสิบเจ็ด stack ด้วยคุณคุณดูดิ เจ็บช้ำน้ำใจนะเว้ย สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะคุณโอ้โหคือผมอยากได้ดีเน่เนาะผมจะให้ดีเน่กี่เปอร์เซ็นต์วะเชี่ยจำไม่ได้แล้วเอาเปอร์เซ็นต์ตามเดิมแล้วกันแบบที่ผมเคยทำไว้เราต้องการ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มึงใส่ไปเลยยี่สิบ ไป เดี๋ยวนะรออีกยี่สิบ ไป มาแล้ววะเวลาที่ทุกท่านรอคอย เอาล่ะทุกคนได้เวลาแห่งความจริง จะได้บวกสิบแปดหรือจะได้ม้าตัวใหม่เอา ไอเชี่ยกูลืมแล้วนะ เออตอนนี้ผมต้องหาแร่แท้ของลันโล เชี่ยไปเลย เมื่อก่อนมัน สี่ เอ็ม ไม่ใช่เหรอวะห้าครั้งแล้วกัน โอ้ my god เอาเอา เรามีเก็บอยู่แล้วเหรอเอามาใช้เลยเจ็ดครั้งนะเจ็ดครั้งถึงปะวะเจ็ดครั้ง มาพอแล้วปะ เอายังอ่ะ เอาอะไรกัน เชี่ยอะไรวะ เรายังสนิทกับมันไม่พอสินะส่วนนี้ เดี๋ยวนะงั้นรอบเนี้ยเราสลับดูมเลยไหมแต่ดีเน่เนี่ยคือดีเน่เนี่ยเรายังไงเราก็เอายี่สิบแน่นอน ดูมเป็นแปดสิบไปเลยถ้างั้น ดีไหมดีแหละเฮียช่างแม่งละ มาพร้อมครั้งที่สองต้องติดแล้วของเวกเยอะขนาดนี้โอ้โหคุณผมเอาเวกได้แค่เจ็ดครั้งก็หมดแล้ว ติดก็เฮียละ stack ที่ยี่สิบ ทำไมมันเหมือนมันไม่ได้ลุ้นเลยวะยุคนี้ แปด เอ็ม หรอตอนที่บ้าเวกเคยดึง สี่สิบหก เอ็ม เชี่ย มันก็แพงไปไหมอ่ะ มาเรายังไม่ยอมแพ้ เรายังไม่ยอมแพ้ดีเน่ที่ฉันใฝ่ฝันไอ้เชี่ยของดีเน่ผมจะหมดก่อนปะวะถ้าอย่างเงี้ยพอเวลาสบายสบาย stack ที่ยี่สิบเอ็ดครับกับโอกาสสำเร็จ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ผมเป็นใครผมถึงกล้าต่อกรกับโอกาสสำเร็จเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ ก็มาดิครับ เออเหมือนเราก็รู้นะว่ามันจะออกผลเป็นยังไงอะแต่เราก็ยังฝืนอะเออ หมดแล้วพอแล้วนะอีกสามครั้งถ้าวันนี้สามครั้งนี้ยังไม่ติดก็เอาไว้วันหลังนะครับมาจะเป็น stack ที่ยี่สิบสองหรือว่าโอกาส ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี้มันจะเข้าข้างผมก็ต้องมาดูกันเอ้ยอย่าเพิ่งขอแบบว่าไสยศาสตร์กัน สวัสดี เรากด emote ไหว้มันด้วยไหมทักทายเบาๆ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เอ้ยขอขมานี่เลย กูกดนี้เลย ขอขมา ฉันขอขมาคุณแล้วนะให้ฉันติดเถอะ ไป ดีนี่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 นี่ สองครั้งเท่านั้น เอาจริงๆนะณจุดเนี้ยคือจะให้ดูมจะให้ดีเน่จะให้อาตัวนาร์ทผมเอาหมดแหละขอแค่ให้มันติดสักทีเถอะกูขอร้องละรอบนี้เราเอาทักทายอย่างสุภาพแล้วกัน นี่ครับคำมาคำนับเข้าไป ชื่นชมอ่ะชื่นชมอุ้ยเก่งมากน้องเก่งมาก เราเชื่อว่าน้องจะเอาเวกให้เราติดในวันนี้ใช่ไหมน้องกูร่า น้องชื่อกูร่าด้วยเอาล่ะน้องกูร่าเราทำตามที่เราคุยกันไว้เมื่อกี้นะ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ติดติด โกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ หมดแล้วหมดแล้วแต่ของเอาเวกยังไม่หมด ของเวกยังไม่หมดก็ต่อดีครับ <laughs> เมื่อกี้บอกจะพอไม่พอหรอกครับ แล้วเราต้องซื้อแร่แท้เพิ่มอีกสามชิ้น มันมีจริงเหรอวะคำว่าติดอ่ะคุณคุณหลอกผมเล่นแล้วเดี๋ยวผมจะกด เอฟ ห้า รัวๆ <laughs> กูร่าต้องเปิดเพลงกูร่ากล่อมเปล่า อ่าเปิดก็ได้นี่เพลงกอกูระคุณฟังซะ ใครไม่เคยฟังใครเข้า stream ผมมาครั้งแรกนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมได้นะครับหรือว่าถ้าคุณอยากจะให้แบบค่ากาแฟค่าน้ำนะครับที่ผมได้พูดไปมากมายนะครับพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าคุณอยากฟังเรื่อยๆนะครับอยากเป็นกำลังใจให้กดทิปมีได้นะครับมีทิปมีลิงก์อยู่ข้างล่างครับผม และนี่คือเพลงของกูระ และมึงชื่อว่ากูระและรอบนี้มันจะต้องติดอย่างแน่นอน รอยังวะ รอที่ <laughs> เป็น เป็น เป็นอะไรกับเลขเนี้ย มาลืมผสมพันธุ์ไหมครับบางทีมันกำลังยึดติดว่าฉันอยากมีลูกก่อนจะมีไม่ได้อะไรแบบนี้ไอเชี่ยม้าผมมันยังผสมพันธุ์ได้หนึ่งครั้งนี่หว่า หรือว่าทฤษฎีนี้จะเป็นความจริง ยี่สิบห้าคือเท่าทุนก่อนหน้าคือกำไรหลังจากนั้นหายนะ จุดนี้มันคือหายนะแล้วเว้ยเฮ้ยเรายี่สิบสี่แล้วนี่หว่าแปลว่าเรายังมีโอกาสที่จะกำไรถูกไหม ผมเอาเวกไปสามรอบแล้วโอ้โหคุณคุณอย่ามาพูดกับผมแบบนี้ แต่ม้าขาวสำหรับผมติดง่ายกว่า เออว่ะหรือเพราะไอ้นี่มันม้าดำวะเกี่ยวไหมวะเกี่ยวไหมวะมันเกี่ยววะ มันไม่น่าเกี่ยวนะหรือมันเกี่ยววะถ้าเราเป็นสายมูทุกอย่างมันก็เกี่ยวทั้งนั้นแหละม้าขาว ขาวแบบไหนถึงจะเรียกว่าขาว นี่เราจะลงทุนเสียใบเปลี่ยนรูปลักษณะม้าเพื่อมาเปลี่ยนม้าให้เป็นสีขาวงั้นนะฉันบ้าไปแล้วเรื่องไงผมมีใบเปลี่ยนรูปลักษณะม้าพรีเมียมอยู่สองใบ เอาไงดีวะ ผมไม่เชื่อมั่นวะผมว่าผมไม่ผมไม่ใช้เปลี่ยนดีวะตอนอเวไม่กดหินครอนกับกดต่างกันไหมต่างครับถ้ากดหินครอนเนี่ยมันจะได้เปอร์เซ็นต์คืนมาหารสองครับผมอ่าสมมติอย่างของผมเนี่ยสี่สิบ แปดสิบ แปดสิบถ้าผมใช้หินคอนนะกลับมารอบต่อมามันจะเหลือยี่สิบ สี่สิบ สี่สิบแต่ถ้าคุณไม่ใช้หินคอนอ่ะเปอร์เซ็นต์พวกนี้เหลือศูนย์เลยครับคุณก็ต้องมายัดเติมของใหม่หมดเลยนะ เปลืองของอเวกมาชิบหายเลยซึ่งปกติก็หายากอยู่แล้วด้วยนะครับอืมเขาก็เลยนิยมใช้ครอนกันมากกว่าเวลาเวกมา ต่อมาสิบเลยไหมครับเฮ้ยคุณใจเย็นปะคุณใจเย็นก่อนไหมเก้ายังไม่ติดเลย เอานะเอานะ ทำไมมันไม่ตรงอ่ะ ไอ้เชี่ยผมเพิ่งเห็นว่าม้ามันยืนไม่ตรงกับไอ้ <laughs> นี่มันเป็นรางร้าย นี่มันเป็นรางร้ายชัดๆเหลืออีกสองครั้งผมว่าเพลงกุลามันไม่ work ว่ะตอนนี้คือดวงไม่มีอ่ะมันไม่มีอะไรช่วยเราได้ทั้งนั้น ยี่สิบห้า stack ละถ้าติด stack นี้คือเท่าทุนถ้าแหก stack นี้ก็คือหายนะ อย่างนั้นสินะ ก็มาดิครับ อ่านแชทโชว์เลย โอ้โหทำเป็นเมินก็ไม่ช่วยจังหวะเนี้ยหันไปอ่านแชทไงแล้วกลับมาแบบเฮ้ยเกมมันจะมองว่าเราไม่ทันตั้งตัวมันจะเซอร์ไพรส์เราอย่างเงี้ยติดให้เราอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยไม่มีอ่ะไอ้เหี้ย ให้อีกรอบรอบสุดท้ายแล้วอันนี้รอบสุดท้ายจริงๆแล้วเพราะว่าของ awake มาผมก็หมดแล้วนะครับเพิ่มพลังสายมูไหมคือถ้ามันช่วยไอ้เชี่ยเราก็สายมูให้สุดแม่งเลยยังไงก็มาถึงจุดนี้ละสีขาวอ่ะสีขาวไหนดีขาวนี้ไหม กด awake แล้วปิดจอครับจากคนที่เคยติดมาแล้วตอนสี่สิบ stack ได้เดี๋ยวรอบนี้ผมจะผมจะปิดจอ กดแล้วปิดคอมครับ คุณใจเย็นก่อนกดแล้วปิดคอมมันก็มันแล้วมันจะ awake ให้ผมเหรอวะ มาขาวพรีเมียมคือ skin อันนี้ใช่ปะอันนี้นะใช่ใช่อันนี้แหละครับโอเค เปลี่ยนแล้วนะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้สุดอะเรามาขนาดนี้แล้วคือถ้ามันไม่ติดมันก็ไม่ติดอะ เชี่ย มานะ เอฟ ห้า ก่อน เอฟ ห้า ก่อน สายมูขนาดนี้แล้วอะเนี่ยเปลี่ยนสีมาเพื่อมึงเลยนะขาวแล้วเนี่ย โอเคป่ะ ติดนะ ติดนะคุยกันก่อน ดูดิมันจะ awake มาให้เรามันไปซื้อของกอบลินอยู่เลยตั้งใจหน่อยกูล่า อ่าเซาซีจริงไป ปิดจอด้วย ปิดเสียงด้วย ติดปะวะ ไอเชี่ยผมปิดเสียงอยู่ผมไม่เห็น นี่ผมดูจอเล็ก โอเคแหก ตามนั้น เจอกัน สรุปสายมูที่เราทำมาทั้งหมดไม่ช่วยอะไรกูเลย มาหาไม่ยากครับแถวละไม่กี่บาทเดียว คนละม้า คนละม้าก่อน ใช่ไหมหมดแล้วใช่ปะของเออของหมดละ ม้าขาวก็ไม่ช่วยอะไรผม หรือว่าเราเปลี่ยนมาช้าไปวะตอนนี้กี่ stack แล้วล่ะ ยี่สิบเจ็ด stack โอเค กดอีกรอบน่าจะติดครับคุณเอาอะไรมาพูด ไม่ต้องพูด